สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับการทดสอบคอนเทนต์นี้ที่ผมอยากทำมากเลยนะครับ กับการเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ประมาณ 10 ปีเศษๆมารันเกมใหม่ๆนะครับ ในยุค 2025 นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างบน Windows 11 ที่ฝืนลงด้วยนะครับ จริงๆ แล้วเมนบอร์ดกับ CPU ไม่ได้รองรับ Windows 11 หรอก ฝืนลงนะครับ ข้ามใช้ TPM 2.0 ข้ามนะ ปิดมันไม่ให้มันตรวจสอบลงได้ Windows 11 นะครับ ดูซิว่าเล่นเกมใหม่ๆ หรือว่าเล่นเกมเก่าๆที่สวยๆเนี่ย และ driver ยังรองรับการ์ดจอตัวนี้อยู่นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ กับสเปคที่ผมใช้ก็ตามนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็ Core i7 2600K CPU ตัวนี้เกิดมาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ 4 Core 8 Thread แรก ๆ เลยนะ สมัยแรก ๆ 4 Core 8 Thread เลยนะ นี่ครับเป็นบอร์ด ASUS P8Z68V เวอร์ชัน1 สมัยแรก ๆ เช่นกันครับ เกิดสมัยแรก ๆ 10 กว่าปีเหมือนกัน RAM Kingston แผงเขียวๆ ไม่มี RGB ครับ 16 กิก bus 1333 ต่ำมากๆ เมกะเฮิรตซ์การ์ดจอของเราพระเอกครับ NVIDIA GeForce GTX 980 ตัวนี้เกิดเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว จากวันนี้นับถอยหลังไปนะครับ บนหน้าจอ Full HD นะครับผมจะรัน 1920 คูณ 1200 นะครับ เนื่องจากจอตัวนี้มันเป็น 21:9 อัตราส่วนด้านหลังอาจจะไม่ตรง แต่ก็ตีซะว่ามันเป็น Full HD เหมือนกัน มันต่างกันนิดเดียว จริงๆแล้วมันสูงกว่า Full HD นิดนึงกับเกมใหม่ล่าสุดเพิ่งออก Steel Seed มาลองดูกันครับเป็นอย่างไรครับเชิญ ข้างบนจอครับ ผมลงสถานะให้เห็นละ ข้างบน อุณหภูมิ การทำงาน clock กินไฟแต่ละอันนะครับ แรม 16 จิก bus 1333 เมกะเฮิรตซ์กินแรมไป 8 กิก DirectX 12 รันได้ครับ ดีใจมากที่ NVIDIA ยังไม่ทิ้ง GTX Series 9 ยังรองรับ ยังให้เล่น Driver Windows 11 ครับผม <laughs> มาลองครับ มา Steel Seed ไหวไหมภาพสวยเอาเรื่องเกมนี้ อ่ะ ผมจะปรับนะครับ เอาตามรูปแบบเลย เอา Full HD ครับ เดี๋ยวนะปึ๊บไล่กันปึ๊บ 1920 คูณ เดี๋ยวนะ มันเจอไหมเนี่ย สัดส่วนมันแปลกๆแฮะปึ๊บ เอาเต็มจอก่อนทีหนึ่งโอ้โห มันเอาเต็มสเกลให้เลยอะเดี๋ยวนะครับ ผมขอดูก่อน เหมือนมันเลือกให้ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า โอ้ Unreal Engine 5 นี่อย่าได้ลอง เทคโนโลยียังไม่ถึงนะครับ ยังไม่รู้จัก AMD FSR นี่ยังไว้ก่อน อ่ะ ลอง มีอะไรให้ใช้บ้างอะ เอาอย่างนี้ ผมขออนุญาตตั้งแบบ recommended ของมัน มันมีไหม ดูก่อน เอาเป็นกด R reset default อุ้ย มันทำไมให้ ultra วะ เยอะไปเปล่า มันจะแรงไปเปล่า ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง <laughs> มันตั้งอะไรอยู่เนี่ย resolution อะมาดูอีกทีนะครับโอ้ยมันตั้ง 2K กว่าให้เลยอะผมไม่ได้อยากจะตั้งเต็ม resolution ของจอตัวนี้นะครับ เพราะว่าจอตัวนี้มันเป็น 21:9 เพื่อนๆทำไมอัตราส่วนมันไม่ตรง มันให้ตั้งได้แค่นี้เองเหรอทำไมใจร้ายจังวะ เฮ้ย เหมือนเกมนี้เราจะตั้งเล่นเป็น Full HD ไม่ได้นะครับ เหมือนเขาล็อกมา ถ้ากด Full Screen ปุ๊บเต็มจอเลยจอยาวเต็มเลยนะครับอันเนี้ย สงสัยเราจะ test ได้แค่สัดส่วนนี้ 1440คูณ900อ่ะ เอางี้แล้วกัน ผมจะ test ประมาณนี้ จริงๆแล้วมันต้องเป็น 1920คูณ1200อ่ะ ตีซะว่ามันไม่เต็ม Full HD นะครับเพื่อนๆ frame rate ไม่ limit ครับ AMD FSR ไม่ได้ที่เราเป็นการ์ด NVIDIA ตั้งอะไรได้บ้างอะเลือกอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ อ่ะลองตัวหนักดิ Unreal Engine 5 ครับ TSR ลองดู ผมไม่อยากแตะ Quality ดูแล้วไม่น่ารอด เอาแบบ low สุดๆเลยนะโอ้โห อะไรเนี่ย ฟังก์ชันเยอะจัง Quality แบบ Ultra เลยเหรอ Ultra Performance เออ เอาต่ำสุด Ultra Performance นะครับ โอเค ผมกลัวมันไม่รอดดูจาก frame rate มันจะหนักไป เราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันน้อยที่สุดไว้ก่อนนะครับ Motion Blur นู่นนี่ เลือดเลือด Standard อ่ะ ลอง มีอะไรอีก แสง มัน high เลยเหรอ เยอะไป เอา low ก่อน ผมกลัวมันบูตเข้าเกมแล้วมันจะมีปัญหา มันจะทำให้เราช้าเวลาเราทดสอบนะครับ อ่ะ low หมดก่อน เอา low ไปก่อน auto optimize ก็ได้อะ เออ มันตั้งให้ละ มันเลือกให้เราเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้ผมลองกดตั้ง มันเลือกให้เรานะครับ ลองดู ลองดู เลือกเต็มจอไม่ได้เหรอ โอ้ มันตั้ง medium ให้ด้วย อ่ะ ลองดูดิ มันเป็นไง ลองดูเผื่อเข้าได้ โอเค new game ครับ เอา story แล้วกัน ได้ไหมกด F เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเลือกก่อน แล้วกด F บืด yeah นี่ถ้าผมกดเต็มจอไปมันจะเป็นไงวะ เดี๋ยวค่อยกดเต็มจอ รอโหลดดูครับ ยังไง ผมต้องบอกก่อนว่ามันรันบนฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับ 3.5 ฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่ๆ ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับ ที่ตอนนี้แทบจะไม่ค่อยมีคนซื้อใช้แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็เป็น M2 หมดแล้วนะครับ ยุค 2025 ไวกว่าเร็วกว่า อันนี้อาจจะโหลดนานนิดนึงเนื่องจากมันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนครับ เปิดคอมก็ช้าข้อเสียเนาะ บูตเกมก็ช้า บางเกมอย่าง Call of Duty ภาคใหม่ ยังแนะนำขึ้นเป็นข้อความบอกว่าให้ใช้ SSD นะครับ คิดดูแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วในการเข้าเล่น มันอาจจะโหลดข้อมูลเยอะมาก บางเกมไฟล์ใหญ่เรียกไฟล์ เรียก Object เรียก detail มาไม่ทัน มันก็จะเป็นดินน้ำมันนะครับผม มาแล้วเปิดมาแล้ว เดี๋ยวข้ามได้ไหมครับ scene ได้ด้วย อ่ะไป ปุ๊บ Steel Seed ครับ Windows 11 บางเวอร์ชั่นข่มขืนลง <laughs> ข่มขืนลง บังคับขืนใจลงนะครับ เปิดมา โอ้โหไหวไหมเนี่ย โอ้โห เปิดมาแล้วครับ 25 เฟรม 26 เฟรม เดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บนึง มันเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะเพื่อนๆ ต้องยอมรับ ภาพเหมือนเล่น PS1 อะ <laughs> อารมณ์เหมือนโลหมดนะครับ โอ้โห เกมนี้ต้องยอมรับนะ แสงเงาดีครับ เป็นเกมที่ผมเล็งว่าจะเล่นมา cast เกมนะครับ เดี๋ยวขอจบ Final ก่อนว่าจะไป Doom ก่อนหรือเกมนี้ก่อนแค่นั้นเองนะครับ รอดูก่อน เดี๋ยวลองเล่นดู frame rate ถือว่าเล่นไม่ได้เนาะ มันแย่ไป ผมว่ามันแย่ไป ประมาณว่ามัน 20 เฟรม 19 เฟรม 17 เนี้ยเหนื่อย แต่ถ้าฝืนเล่นมันก็พอเล่นได้แหละแต่ผมว่าไม่โอเคนะครับ เราพยายามจะหาจุดที่ดีที่สุดให้กับมัน เฮ้ย สมมติว่าผมเล่นอะเล่นอันนี้อยู่ใช่ไหม ผมกด Alt Enter เต็มจอ มันจะใช้ frame rate เท่าไหร่ เต็ม อ๋อ ก็เต็มจอ เต็มจอแบบไหนอ่ะ 20 เฟรม เต็มจอแบบ resolution เดิมหรือเปล่า หรือว่ามันปรับเป็นอะไรให้เราหรือเปล่าเนี่ย ผมดูก่อน โอเค มันก็เต็มจอในแบบเดิม โอเค เข้าใจละ อย่างนั้นเราต้องมาหาคำตอบกันว่าเราจะปรับอย่างไรนะครับ ถ้าเป็น AMD ล่ะ ปรับ ปรับมาก ปรับมากเริ่มละ ปรับหน่อย ปรับหน่อยครับ สู้หน่อยครับ สู้หน่อยครับลุง <laughs> ลุงบอกแย่แล้วหลาน ประมวลผลเยอะไปหน่อย นะครับ ตอนนี้ผมปรับแค่ตัวนี้ พวกแบบตึงๆนะ มีโหลดนะครับ โหลดนานเลยนะครับเนี่ย ผมเคลื่อนเมาส์ไม่ได้เลยครับตอนนี้ รอครับรอ เกมแบบเพิ่งออกนะครับ เพิ่งออกเลยนะครับ ไม่นานเองนะครับ Steel Seed เนี่ย ต้นเดือนนะครับ ตอนนี้มีอาการค้างไปนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะ ผมกดยุบจอก่อน ไม่จอฟ้านะครับ แต่เกมมันไปนะครับ เกมมันไป อ่ะ อีกที สงสัยไม่ยอม อ่ะ ไม่ได้เลย โหลำบากเลยอย่างนี้ เกมไม่ยอมให้ออกนะครับ นี่แหละฮาร์ดดิสก์จานหมุนนะครับมันจะเรียกอะไรขึ้นมาช้ามาก เนี่ย ผมไม่สามารถยุบจอแล้ว เคลื่อนเมาส์อะไรได้เลยนะครับ ลำบากเลยครับแบบนี้ ไม่ได้อะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> เอาไงดี มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือค้าง ยุบไปมันก็ไม่ยอมโผล่ให้อ่ะ ผมพยายามจะแบบให้มันลดจอลงมามันไม่ยอมลด เห็นไหม มันเหมือนติดอยู่หน้านี้ที่ full screen เรียบร้อยไปแล้วนะครับ Steel seed เหมือนจะไม่รอดนะครับสเกลนี้อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ 1920 ก็ไม่ถึงนะคูณ 1080 ก็ไม่ถึง ยอมแล้วมั้งเนี่ยยุบแล้วยุบแล้วยุบอ๋อเกมมันไปก่อนละเกมมันปิดเองเกมมันบอกไม่ไหวแล้วพังดีกว่า <laughs> ลองอีกทีครับเพื่อนๆเกมบอกไม่ไหวแล้วพังดีกว่านะครับเมื่อกี้ test นานนิดนึงนะสำหรับ Steel Seed ครับผมสเปครุ่นลุงเนาะ10 กว่าปีเนาะมีการ์ดจอใหม่กับเขาหน่อยนะครับ ก็ประมาณ7 ปีนะครับ GTX 980 Driver Windows 11 ที่ยังไม่ทอดทิ้งกันยังมีให้โหลดนะครับ รองรับอยู่ยังเล่นได้กับ Windows 11 นะครับผม ผมเปิดเกมเห็นไหมช้าไหมล่ะ <laughs> คุยเป็นพักแล้วยังไม่เข้าเกมเลย นะครับ รอดูกันครับ Socket 1155 นะครับ ผมใช้ชุดน้ำระบายความร้อนของ Corsair ที่ ยังดีอยู่เหลือเชื่อมากครับหลายปีมากๆแล้วนะ น่าจะ H100 นะ รุ่นมัน ไอ้ที่มันมีไฟสลับสีได้ แล้วก็เป็นหม้อน้ำตอนเดียวครับผมพัดลมตัวเดียวด้วย เหลือเชื่อปะ <laughs> เฮ้ยเข้าถูกเกมปะเนี่ยเมื่อกี้ ถูกไหม เฮ้ยผิดเกมแล้ว เข้าผิดเกมเฉย <laughs> ผิดเกมครับ ออกออกออกโอ้โหเสียเวลา แหม เขากดผิดเกมนะเมื่อกี้ไม่ใช่ Steel Seed นะครับ ออกก่อนครับ I Disorder นะครับอันนี้ ออกครับ โอ้โห อันนี้เรา test ไปแล้วนะครับ test ไปแล้ว Disorder Steel Seed นะครับเพื่อนๆกดผิดนะขอโทษด้วยครับ ขออีกทีขออีกทีเอาอย่างนี้เดี๋ยวลองไปลดสเกลเล่นเป็นแค่720ดูซิมันได้ไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ Full HD รู้สึกว่าจะตึง frame rate น้อยไปนะครับ ถ้าเรา run เป็น 720p อาจจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ มาหาคำตอบกันครับ นานนิดนึงฮะ10 กว่านาทีนะครับ เราเน้นมาแบบบ้านๆเนาะมาวิเคราะห์ด้วยระหว่างการเล่นนะครับ ระหว่างการทดลองนะครับผมว่ามันได้ประมาณไหนยังไง continue เข้าไปเลย ต้องมีcutscene ไหมครับเนี่ย รอครับ มันจะตึงไปแป๊บหนึ่งเนาะ ถ้า SSD อาจจะว่าเข้าไวไปกว่านี้นะครับ ถ้า M.2 ก็ไวปรื๊ดเลยนะฮะโอเคครับ frame rate มาเท่าเดิมอ่ะผมกดเต็มจอไปหนึ่งทีนะครับ อันนี้ที่เราปรับไว้นี่คือ low หมดนะครับ low หมด 25 เฟรม 27 เฟรม มันแค่เหมือนจะพอเล่นได้อะเพื่อนดูดิ เห็นไหมเนี่ย ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะ ถ้าคนรับได้ 25 เฟรม เมื่อก่อนคนเล่นเกม PS1 กันกี่เฟรมอะ <laughs> ไม่รู้อะเนาะ อ่ะ อีกขออีกทีขออีกที setting นะ กราฟิก นี่ VSync ปิดนะ frame rate ไป limit เราใช้ Intel อันนี้อยู่ ผมว่าอันอื่นไม่รอด Performance Temporal Balance Quality Ultra Quality Ultra Performance นะครับ แบบเบาสุดนะครับ เน้นเบาสุดไว้ก่อน Advanced Medium เหรอ เอา low ไปเลยแล้วกัน low หมดนะครับ low หมดแบบ low Ultra นะครับ Performance โอเค อ่ะ low หมด low หมดได้เฟรมไล่ๆเดิมนะครับ low หมดจริงๆนะครับ รายละเอียดแย่มากเลยฮะเกมจากภาพ PS1 มาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ผมว่ามันไม่เข้ากับยุคสมัย อ่ะ ลอง เราอยากให้เล่นได้เราลองปรับเป็น 720p ได้ไหม จะลองนะครับเพื่อน ผมอยากลองอึ๊บ ขอลอง มีปะมีแค่อันนี้เหรอ มีห่างเป็น 720ไหมนี่ เราจะลอง 1280คูณ720 นะครับ HD นะครับเพื่อนๆ HD แบบ low หมด Ultra Performance นะครับ low ทุกอย่างเลยนะครับ มาลองกันครับผม Steel Seed frame rate เป็นไง เออ แบบนี้ ผมว่ามันก็ดีขึ้นนิดนึง ดีขึ้นนิดเดียวแหละนะครับ แต่รายละเอียดดูเละ <laughs> ดูเละ ภาพจากเกม PS1 นะครับ นี่เรากำลังเปิดเกม PS1 เล่นหรือเปล่านะครับ ตามนี้โดดปุ๊บ ปุ๊บ นะครับผมอย่างที่เห็นกันนะเพื่อนๆ Steel Seed Frame Rate บางจังหวะก็มี 31 ให้เห็น แต่ส่วนใหญ่จะวิ่ง 20 กลางๆนะครับผม ก็ คอมรุ่นลุงจะเก็บกับเกมนี้ก็อาจจะแย่นิดนึงนะครับ แต่ถ้าถามว่าลองฝืนๆเล่นไปได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่ามันเล่นได้ไม่ดี เนาะเหมือนเกมแบบ ภาพเมื่อก่อนอะ ประมาณนั้นอะขอบคุณทุกที่รับชมนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการทดสอบนะครับ เราก็ลองเล่นกันเต็มที่แล้วนะครับ ลองปรับลด resolution ดูละ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะต้องมาเล่นจัดเต็มสักหน่อยเกมนี้ อย่างที่เห็นกันครับ Steel Seed มันอาจจะกินทรัพยากรเครื่องเยอะนะครับเพื่อนๆทำได้แค่นี้ก็หรูแล้วนะรุ่นลุงเนาะเครื่องประมาณนี้ครับเจอกันเกมหน้า